จ้ามาแซ่บ มาซาวมาคุยมาหยุมซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำบักหุ่งแม่มุกดาเจ้าเก่า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า แซ่บสะออนchannel กับสาวกาฬสินธุ์ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่ฮักของมุกดา มื้อนี้อาหารง่ายๆจ้า ปลาทอดจ้าปลานิ่นทอดกับตำบักหุ่งแล้วก็ขนมจีนผักเฮาก็มี ผักคอสเลตทิสแล้วก็ ผักชีลาวบ่มีผักหลายจ้ามื้อนี้ขาดแคลนผักบ่ได้ออกไปตลาด บ่มีเวลาไปซื้อก็เลย มีเท่าที่เห็นนี่ล่ะจ้า จ้ามาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะลงมือกันเลยเนาะเดี๋ยวตำบักหุ่งมันสิจืดก่อน บ่ฟ้าวกิน จ้า แม่จ้าตำบักหุ่ง แซ่บๆเผ็ดๆจวดจ้าด นอนคิดนั่งคิดว่าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อาหารแต่ละมื้อ กินซ้ำๆกันหลายก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ผักซี่สดๆจ้ะ งามคักอีหลีนี่ ใส่แกงอ่อมเนาะ จ้าไปบ่ไหวแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านาอาเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนมุกดา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Facebook Fanpage แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้คิดได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ไปละจ้า สวัสดีจ้า